วันนี้เงินเข้าแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะคุณผู้ชม ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท ถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้วนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินอีกหนึ่งรายการนะคะ สามสิบ มิถุนายนนี้ก็จะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน สูงสุดคราวละไม่เกิน สาม คน อยู่ที่ สามพัน บาท คุณสมบัติต้องเป็นผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรอายุไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตร แต่ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อยู่ในหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิ์ก็สามารถยื่นเอกสาร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตร สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีเอกสารในการรับรองบุตรถ้ามีแล้วก็แบบฟอร์มที่จะต้องกรอกนะคะ สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เงินสงเคราะห์บุตรจะถูกโอนตรงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน โค้งสุดท้ายของเดือนมิถุนายน หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน สูงสุดคราวละไม่เกิน สาม คน สามพัน บาทนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ